วันนี้สวัสดีจ้า วันนี้เราเดินทางไปสวนอีกแล้วนะคะ อยู่บ้านกันบ่เป็นนี่ ตาขับรถ จะไปสวน <laughs> จะไปสวนกันจ้ะนะ ไปสวนไปนอนนะ คุณตาไปนอน นอนเป นอนเปที่สวนนะ นี่เราก็ถึงสามแยก โอ้ รถรากอ้อยพี่น้อง รถรากอ้อยค่ะ โอ้ย สาม
Full down อ่ะ
เจ้าสิ โอเค เราก็ตามตูดรถอ้อยไปพี่น้อง รถอ้อย รถพ่วง เราจะไปสวนกันนะ ก็นี่ทุ่งนาพี่น้อง บางที่เขาก็ดัดแปลงเป็นป่าอ้อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บางแปลงเขาก็ยังทำนาเหมือนเดิม โอ้ นกกระยาง ขายาว คนเขาก็มานี่ เอาแรงกันพ่นปุ๋ยข้าว ดูนกกระยาง ตามท้องนา ไอ้ที่เห็นสีเขียวๆ นู่นไม่รู้ว่าเขาจะสร้างโรงงานอะไรนะพี่น้อง บางคนเขาบอกเป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ สีเขียวๆ อะ ใหญ่ๆ อะนะคะ เนี่ยค่ะ นะ เป็นโรงงานเย็บผ้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ทางนี้ขี่รถต้องระวังนิดหน่อยนะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะ ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นถนนสี่เลนนะคะ วัดทะเลลอยพี่น้อง ก็เป็นหมู่บ้านเข้าเขตอำเภอแล้วนะ ตรงนี้เข้าเขตอำเภอศรีสัชนาลัยนะ ฝั่งนี้ที่เห็นก็คือโรงพยาบาลยาวไปเลยนะคะ โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยพี่น้อง นี่เป็นทางสามแท่งนะ ทางสามแท่ง นี่ป้าก็จะตรงไปที่สวนเลยนะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านไทยมอญนะ ไทยมอญ อำเภอหาดเสี้ยวนะ หมู่บ้านไทยมอญนะ สมัยก่อนเขาเรียกหมู่บ้านไทยมอญนะเพื่อนๆ ถนนเข้าหมู่บ้านก็จะแคบสักนิดนึง คือเขายกบ้านจนติดแบบแทบจะติดขอบทางถนนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือขี่รถกันก็ต้องระมัดระวังนะคะ นี่คือตลาดเก่าแก่นะคะ ตลาดไทยมอญจ้ะ หมู่บ้านนี่ยังอยู่ในเขตเทศบาลนะ เทศบาลหาดเสี้ยวเนาะนะคะ หาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ นี่วัดป่างิ้วนะคะ วัดป่างิ้ว วัดบ้านใหม่เนาะ ทางข้ามสะพาน <laughs> เข้าเขตหมู่บ้านป่างิ้วนะเพื่อน บ้านที่หลังเห็นนั่นก็คือรับซื้อสมุนไพรนะ ที่สีชมพูนะพี่น้อง ทางเส้นนี้ไปบ้านสันหีบนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นป้อมตำรวจ ทางสามแยกเป็นป้อมตำรวจจ้ะ คุณตาแวะร้านประจำนะ ร้านกาแฟ ตรงนี้นะคะ